สวัสดีค่ะพ่อไสวค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะมาตามแนวทางกับพ่อไสวค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปนี้เป็นคลิปแรกของงวดนี้เนาะคุณพ่อเนาะ
อืม
ค่ะ คุณพ่อว่าฝันแล้วฝันเมื่อไรคุณพ่อ
โอ้ยฝันหลายมื้อแล้วล่ะ ฝันว่า เห็นกบกบอยู่ในหูเห็นแต่หัวมันผู้ผู้โหมันห้องเฮาย่างไปมันห้องลัดหนาอุบอุบอุบห้วย มันมีกบอีกตัวในนี่เฮาว่า
ค่ะ
มันอยู่ในไสเลยว่าย่างเข้าไปไกลๆไปเห็นหัวเพิ่นอยู่ในหูโลเล่โลเล่อยู่กบนั่น
อืม
สิออกมาก็บ่ออกสิลงไปก็บ่ลงบาดนี้เห็นกบแล้วเฮาก็เลยย่างไปนำทางไป ไปพ้อแม่หญิงสามคน ไปขุดเอากบในเรือนางว่ากบ เห็นกบอยู่ในหันมันห้อง นั่นล่ะหูมันต้นในพังทางล่ะจงปงอยู่ว่า
ค่ะ
ว่านี่ก็ พอดีมันก็พากันมามาขุดน่ะจักมันขุดได้บ่ได้ แต่ว่าคนน่ะคนสามคนมายิงนุ่งเสื้อสีเดียวกันหมด
อืม
สูงบ่ต่ำก็เท่ากันหมด บาดนี้เฮาก็ย่างไปไปเห็นกกไม้บักใหญ่ อู้สองสามกอดพุ่นแล้ว เลี้ยวขึ้นเทิงมาคืองามแท้ไม้ต้นนี้ว่า แต่ว่า ก็เลยหูเมื่อไปหอนหันนะ
อืม
มาหูเมื่อว่าโอ้กูพันตัวนี้ว่าหูเมื่อขึ้นมา
ค่ะ
เด็กบ่ว่าแต่ว่าคิดอยู่เรียนนี่
คุณพ่อสิตีให้ตัวใดนอ
คันมันอันนี้ก็มัน กบกับหาเก้าเก้าหานี่ละ
หามาแต่ไสคุณพ่อ
เป็น หัวมันเด้ เห็นหัวมัน หัวมันโผล่โผล่อยู่ในหูนะมันสิออกมามันหังบ่ออก
อืม ค่ะ
มันลบหน้าลบหลังอยู่หันละ บานเฮาเข้าไปมันก็ลุลงไปลุมพุ่น
ค่ะ แต่ว่ามันเป็นหูแม่นบ่
เออมันเป็นหู
อืม
บานนี้เฮาออกมาเห็นหัวมันอีกก็เลย ย่างมา นำทางมาใกล้เติบแล้วมาบอกมายิงสามคนไปไปเบิ่งไปขุดอันนี้เด้อกบในทางในพังทางแล้วว่า
ค่ะ
มันก็พากันมา คนก็ นุ่งเสื้อสีเดียว ผ้าก็สีเดียวกันหมด
สีอะไรเด้อคุณพ่อ
สีเหลือง
สีเหลือง
อืม แล้วว่าเลขมัน เป่าบ่ คนสามคนก็เป็นสาม มาพิษเสือเสือกับเสือชุดเดียวกันเลย เสือกับสามเนี่ยตีไปเป็นสามสามนะ
คุณพ่อให้สามสาม
อืม
ผู้หญิงน้ำสี่ได้คุณพ่อ
จักแล้วแหละแล้วแต่สิจับใส่แหละ
ผู้หญิงน้ำสี่ก็ติดสามสี่สี่สามไว้นำเนาะคุณพ่อเนาะ
อืม อืม
เพราะว่าผู้หญิงสามคน
อืม
ถ้าเลขสามตัวตีจากกบนี่คุณพ่อสิตีให้ตัวใดแน่
มา คันเป็นก็สิเป็น กบนี่มันสิบ่เป็นนี่มันสิเป็น มันจะมาอยู่กับเสือพี่โอ้อันนั้นไม่ยิ่งสามคนพี่ มันสิเป็น ศูนย์สามสามกับบ่จัก
ศูนย์สามสาม
อืม
กบสิบ่เป็นเก้าบ่คุณพ่อ
ตัวนั้นมันสิเป็นเลขล่างกับบ่จักแล้ว
กบอยู่ในหูได้คุณพ่อ
อืม
หูนี่สิบ่เป็นศูนย์บ่
แล้วแต่แล้วแล้วมันสิออกมาจะได้ก็ได้ มันสิ ศูนย์เก้าห้าศูนย์ห้าเก้ามันก็เป็นได้
สามตัว
เออ
สามตัวนี่คุณพ่อให้ตัวไหน
ไอ้ มักศูนย์สามสามพี่แล้วล่ะ
คุณพ่อมักศูนย์สามสาม
เออ
กระติด ศูนย์เก้าห้าไว้นำเนาะ
เออ
ศูนย์เก้าห้าหรือ
มันก็บ่หลายโตดอก
เก้าห้าศูนย์เนาะคุณพ่อกลับเอา
เออ กลับเอา
ค่ะเลขสามตัวแต่ว่าคุณพ่อเพิ่นมักศูนย์สามสามเนาะค่ะ
อืม
ผู้หญิงนี่ สามคนผู้หญิงน้ำสี่เนาะคุณพ่อเนาะ
อืม
ก็อย่าลืมสามสี่สี่สามเนาะค่ะ
อืม
กลับเอานำ แต่ว่าแนวทางที่คุณพ่อมักก็คือ
ฝัน เห็น
ศูนย์สามสาม
อืมฝันเห็นแต่มันยิ่งเนี่ยว่าคันฝันเห็นมันยิ่งมันเป็นสามโหลด
ค่ะ อืม
เดี๋ยวว่าตีเป็นสาม
ค่ะ คุณพ่อให้ศูนย์สามสามแล้วก็ ศูนย์เก้าห้าบอกคุณพ่อหรือว่าเก้าห้าศูนย์
เออเก้าห้าศูนย์ก็ได้
เก้าห้าศูนย์เนาะค่ะตีจากกบเนาะคุณพ่อเนาะกลับไปตัดเลนเอาค่ะ
เออ นั่นละ
เป็นแนวทางของพ่อไสวค่ะในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อืม
ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภไปรางวัลใหญ่กับคุณพ่อสุขุสุคนค่ะแต่ว่าคลิปนี้คุณพ่อฝันบ่ยาวเนาะคุณพ่อเนาะ
เออพันมายาวยังวะ
ฝันสั้นๆค่ะ ให้ท่านผู้ชมตีซอยกันค่ะ
อืม
ฟังความฝันคุณพ่อแล้วก็ตีซอยกันคอมเมนต์ใต้คลิปเนาะค่ะว่า
อืม
คุณพ่อนี่ฝันแบบนี้ท่านผู้ชมสิตีตัวเลขเป็นตัวใดเนาะค่ะ
บางครั้งก็ยังว่าพันเห็นปิ่งสามตัวนะจับยังว่าแต่ว่าว่าเจ็ด
ค่ะ
จับเปิดขึ้น เปิดพาขึ้นโอ้ครบเฮียงกันสองตัว บาดนี้ จับดึงออกจับดึงออก บาดนี้มันยังอีกว่าว่าเปิดไปเปิดมาก็มาเห็นจับอีกตัวหนึ่งจังซี่แต่ว่าเป็นสามตัว
อืม
ว้าแปดเจ็ดสามบ่แปดสามเจ็ดบ่ก็ว่าจังไดจะมาออกสามสอง
อืม
แปลกขนาดเลย
ค่ะ
นี่คือกันละ กบอยู่ในหูเห็นแต่หัวมันผูผู้โหอยู่
อืม
มันห้องสองสามบาทนี่ล่ะ
ค่ะ จักตัวบัดนี้กบคุณพ่อ
กบตัวเดียว
ตัวเดียว
เออ
แต่ว่ายามสิเอามันก็ลุบเข้าแม่นบ่คะ
ห้อง เออ ยามห้องมามันกับออกมาห้องอบอบอบ
อืม แต่ว่าเห็นแต่หัว
ไปดอกตัวเห็นแต่หัว
อืม
ก็เลยย่างไปบ่บ่เอาดอกว่า ย่างไปไปฟอมีหญิงสามคนนั่น
ค่ะ
เพิ่นประกันคุยกันมายังหลงน้ำทาง แต่ว่าไปขุดเอากบนี่เด้อนางว่ากบนั้นทางพังทางล่ะ
อืม
บอกเพิ่นว่า กบ ต้นมันอยู่ในหูนั่นล่ะว่า เออเออมันก็พากันมาขุด เอาก็ย่างไปเรื่อยๆไปฮอดต้นไม้ใหญ่แห้งบ้าสิเซาอยู่นี่จะข้าว อากาศคือดีแน่ว่ามันเย็นฮะนั่งลงเซาพอดีหูเมื่อ
ค่ะ อืม ค่ะ
เท่านั้นเลยบ่ได้ฝันยาว
ค่ะ ฝันสั้นๆฝันบ่ยาวเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
ค่ะ ขอให้มีโชคมีลาภกับพ่อไสวสุขูสุคนค่ะ
อืม
ค่ะขอบคุณพ่อไสวหลายๆค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อไสวค่ะ
เออขอบคุณครับ
ในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ พ่อไสวนี่เพิ่นฝันสั้นๆฝันบ่ยาวเพิ่นว่า เพิ่นฝันว่าจักไปไสเพิ่นว่าไปนำทางนี่ละแต่ไปได้ยินเสียงกบฮ้องเพิ่นว่าก็เลยย่างไปซองเบิงไปพ้อกบตัวหนึ่งตัวบักใหญ่หนึ่งมุดอยู่ในหูเพิ่นว่า พ่อไสวก็เลยสิเอามาเพิ่นว่า พอเขาไปใกล้กบนี่ก็มุดเข้าไปทางในเพิ่นว่า พอเถิบออกมากบก็ป้อนหัวออกมาเพิ่นว่า แต่ว่าพ่อไสวว่าโอ้ยเอาบ่ได้ดอกว่าซั่นพ่อไสวก็เลยย่างไปทางหน้าต่อเพิ่นว่า ไปแล้วไปพ้อผู้หญิงสามคน ย่างมานำทางแต่ว่าใส่สูทสีเหลืองคือกันเบิดทั้งสามเพิ่นว่า พ่อไสวก็เลยบอกผู้หญิงสามคนนี่ไปเอากบเนาะค่ะ หลังจากนั้นพ่อไสวก็ย่างต่อเพิ่นว่า ไปพ้อต้นไม้ใหญ่ก็เลยนั่งพักอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่เลยหูเมื่อซ้ำเพิ่นว่าพ่อไสวก็เลยได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะตัวเลขตัวนั้นเป็นเลขตีจากฝันเลขสามตัวเนาะค่ะก็คือเก้าห้าศูนย์เก้านี่ตีมาจากกบเพิ่นว่าห้านี่ตีมาจากหัวของกบเพิ่นว่าศูนย์นี่ตีมาจากหูกบเนาะค่ะเลขสามตัวก็คือเก้าห้าศูนย์ ส่วนศูนย์สามสามนี่เลขตีมาจากฝันคือกันค่ะศูนย์นี่เพิ่นตีมาจากหูของกบเพิ่นว่า สามสามนี่ตีมาจากผู้หญิงเพิ่นว่าผู้หญิงตีเป็นสามแล้วก็ผู้หญิงสามคนเนาะค่ะเพิ่นก็เลยให้เป็นศูนย์สามสามเพิ่นว่าค่ะ เลขสองตัวค่ะสี่สามเลขตีจากฝัน ผู้หญิงนี่น้ำสี่ก็ได้เนาะค่ะแล้วผู้หญิงสามคนจับใส่กันเป็นสี่สามค่ะกลับนำกับสามสี่เนาะค่ะ ส่วนสามสามเก้าห้าศูนย์สามเก้าศูนย์ห้าศูนย์เป็นเลขตัดออกมาจากเลขสามตัวเนาะค่ะเลขสามตัวตัดออกมาให้แล้วก็สิเป็นสามสามเก้าห้าศูนย์สามเก้าศูนย์ห้าศูนย์ค่ะเป็นแนวทางของพ่อไสวในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับพ่อไสวสุขูสุขคนค่ะแต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี่เด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ